ช่วงนี้นะครับหลายประเทศเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวกันละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีฝูงนกนางแอ่นนะครับตอนนี้ก็หนีหนาวมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเยอะเลยทีเดียวมาดูฝูงนกนางแอ่นจำนวนมากครับอพยพหนีหนาวมาพักอาศัยตามเสาไฟฟ้าย่านสี่แยกแอร์พอร์ตในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ที่บริเวณสี่แยกแอร์พอร์ตในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับก็เต็มไปด้วยนกนางแอ่นจำนวนมากที่บินอพยพหนีหนาวมาพักอาศัยนอนตามเสาไฟฟ้าเสาไฟส่องสว่างแล้วก็ตามหลังคาอาคารของบ้านเรือนรวมทั้งเกาะเสารับสัญญาณทีวีบนหลังคาบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับโดยก่อนจะนอนก็จะมีการบินรวมฝูงกันมาพร้อมส่งเสียงร้องบินวนไปมานานไม่ต่ำกว่า 20 นาทีนะครับและเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลงฝูงนกก็จะบินลงมาเกาะตามเสาไฟฟ้าเสาไฟส่องสว่างและยืนเบียดกันเป็นแนวยาวดูแล้วเพลินตาดีเหมือนกันนะครับ
ช่วงนี้ก็จะพบเห็นนกนางแอ่นออกบินไปหาอาหารนอกเมืองในช่วงเช้ามืดและช่วงใกล้ค่ำค่ะ ก็จะบินกลับมาแล้วก็บินวนรวมเป็นฝูงเพื่อรอฝูงนกที่ยังบินมาไม่ถึง เมื่อบินมากันครบแล้วก็จะเข้านอนนะคะ และอยู่ส่งเสียงร้อง พอรุ่งเช้าก็จะพากันออกไปหาอาหารตามเดิม ซึ่งบริเวณนี้ไม่เคยมีนกนางแอ่นมาก่อน ก็คาดว่าน่าจะเป็นปีแรกค่ะ ก่อนที่อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น ก็จะบินอพยพกลับไปค่ะ
ก็จะได้ยินเสียงหน่อยนะครับใครที่